วาล์วปิดเปิดถัง1000 ลิตรครับแตกจากการใช้งาน วาล์วตัวนี้ผมเห็นว่ามีขายอยู่เหมือนกันตามช่องทางออนไลน์แต่ต้องถอดออกมาก่อนเพื่อจะวัดขนาดรูจะได้สั่งตามขนาดที่ถูกต้อง ปัญหาของผมก็คือถอดไม่ออกมันแข็งแรงมากนะครับน่าจะมีการติดกาวเอาไว้ด้วยและตอนนี้ผมก็ไม่มีประแจใหญ่ๆที่ช่างเขาเรียกว่าประแจคอม้าถ้าจะซื้อเพื่อจะเอามาถอดวาล์วแล้วถ้ารวมกับราคาวาล์วที่จะเปลี่ยนด้วยก็น่าจะประมาณ500 บาท วันนี้ผมเลยจะดัดแปลงก่อนดีกว่าดูว่าจะประหยัดเงินได้เท่าไหร่ ผมจะต้องทำการตัดวาล์วตัวนี้ออกแล้วใช้ท่อ2นิ้วสวมเพื่อจะใส่วาล์ว2นิ้วเข้าไป ก่อนอื่นจะต้องทำการถอดมือจับบิดตัวนี้ก่อนต้องถอดสลักแล้วใช้แรงนิดนึงนะครับอาจใช้ประแจหรือค้อนช่วยเคาะๆหน่อยก็ได้ ผมใช้ลูกหมูแบตเตอรี่ใส่ใบตัดเหล็กเอามาตัดท่อถ้าเราไม่มีก็สามารถใช้ใบเลื่อยได้นะครับตัดง่ายเพราะว่ามันเป็นพลาสติกอย่าตัดให้เหลือสั้นเกินไปนะครับเพราะว่าเราจะต้องเอาท่อ2นิ้วมาสวม เอาท่อ2นิ้วทากาว ค่อยๆเคาะให้สุดเลย ทิ้งไว้สักครู่เพื่อให้กาวมันแห้ง ใส่วาล์ว2นิ้วเข้าไปวาล์วตัวนี้ผมหาซื้อตามร้านข้างๆบ้านนะครับราคา80 บาทซึ่งอาจจะมีที่อื่นที่ราคาถูกกว่านี้ลองหาดูนะครับ ก่อนใส่ก็ทากาวน้ำด้วยนะครับแล้วก็สวมลงไปในท่อ2นิ้วใช้ค้อนเคาะช่วยหน่อยจะได้แน่นขึ้น เสร็จแล้วครับดัดแปลงวาล์วปิดเปิดถังเบ้าหรือถัง1000 ลิตรแค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับลองดูนะครับเผื่อจะช่วยในการประหยัดเงินได้และสามารถใช้งานได้อีกนานเอาไว้ถ้าวาล์ว2นิ้วเสียแล้วค่อยเปลี่ยนทั้งชุดอีกทีหนึ่ง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ